สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะนำเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบระบบ เอ ไอ นะคะที่มีการอัปเดตล่าสุดของทีม แอล หนึ่ง ค่ะที่มีการเปิดให้ทดสอบระบบของ Block Entropy ค่ะปรากฏว่าตอนนี้นะคะก็มีการเปิดให้ไปลองสร้าง เอ ไอ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะมีการไปทดสอบสร้างนะคะ เอ็น เอฟ ที เป็นรูปแมวด้วยนะคะเพื่อนนะคะนี่คือสิ่งใหม่นะที่จะเกิดขึ้นกับบล็อกเชนของ Luna Classic นะคะ เอ ไอ นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีข่าวนะคะในเรื่องของปริมาณธุรกรรมรายวันนะคะแม้ว่าราคาลูน่าจะดาวลงแต่ปริมาณการทำธุรกรรมในบล็อกเชนก็ไม่ได้ลดน้อยไปนะคะเพื่อนนอกจากนี้ก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเกมที่เตรียมจะเปิดตัวนะคะรวมถึงนะข่าวการวิเคราะห์ค่ะหากมีการอัปเกรดบล็อกเชนของ Luna เทียบเท่ากับ Luna เวอร์ชันสองและ Cosmos เรียบร้อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ Luna มันจะสามารถดันราคา Luna ให้พุ่งขึ้นไปได้หรือไม่นะคะและเราจะไปปิดท้ายด้วยบทวิเคราะห์ราคากันค่ะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่าลืมสามข้อเสมอค่ะความรู้บริหารเงินและข่าวนะคะเรามาดูสถานการณ์ราคาลูน่าตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าลูน่าสร้างฐานใหม่นะคะดิฉันเชื่อว่าบริเวณนี้ค่ะน่าจะเป็นฐานใหม่ของลูน่าและดิฉันก็เชื่อนะคะดิฉันก็ติดตามข่าวเศรษฐกิจด้วยข่าวในอเมริกานะคะเพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกานะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำข้อตกลงค่ะในเรื่องของการผ่อนปลนหนี้สินสหรัฐนั่นเองและนะคะนักวิเคราะห์นักลงทุนก็คาดการณ์นะคะว่าหากทำข้อตกลงอะไรเสร็จเรียบร้อยภาพเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนะคะเพื่อนนี่คือการวิเคราะห์ของตลาดนะคะดูได้จากกลุ่มเทคโนโลยีก็บวกเขียวค่ะนะแต่ดาวโจนส์ไม่ได้บวกบวกเขียวนะคะดาวโจนส์ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบไม่ถือว่าล่วงหนักหรือขึ้นแรงนั่นเองนะคะส่วนบิตคอยน์วันนี้นะคะก็มีดันขึ้นไป สองหมื่นแปดพัน และก็ดาวลงมาทุบลงมาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ไม่ได้แรงค่ะก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะนะส่วนลูน่าไม่ไปไหนเลยอย่างที่เราเห็นนะคะนี่คือราคาลูน่าดิฉันเชื่อว่าคงจะพักตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่านะคะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันเท่านั้นนะคะหากมีการอัปเกรดค่ะนะคะก็คือปัจจัยภายในของลูน่าก็อาจจะเกิดการดีดตัวหรือดันขึ้นได้นั่นเองนะคะนั่นก็คือหลังวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ก็คือเดือนหน้านั่นเอง ทำไมล่ะ เพราะดิฉันวิเคราะห์ว่ามันจะมีการอัปเกรดเทียบเท่ากับ Luna เวอร์ชันสองนะคะ และก็อัปเกรดเชื่อมต่อโลกภายนอกก็คือ Cosmos นั่นเองนะคะ Cosmos นะคะ นั่นหมายความว่ากำลังจะเปิดประตูค่ะ ออกภายนอกค่ะ ไปเชื่อมต่อโครงการอื่นๆ เทียบเท่ากับโครงโครงการอื่นๆได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จับตาดูค่ะว่ามันจะทำให้ราคาของลูน่าดีดตัวขึ้นหรือไม่นะคะ จากการอัปเกรดครั้งนี้ค่ะ นะ นอกจากนี้นะคะ ดิฉันก็มองว่า เอ ไอ ก็น่าจับตาดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข่าว เอ ไอ นะคะ เพราะตอนนี้ค่ะ อยู่ระหว่าง ขั้นตอนการทดสอบระบบนะคะ และก็ออกมาดีด้วยนะคะ เราไปดูสถานการณ์ภาพใหญ่ของตลาดนะคะ ตอนนี้ตลาดก็ยังคง ถือว่าไซด์เวย์ออกข้างแดงๆนะ เขียวบ้างปะปลายส่วนใหญ่เขียวไม่ได้แรงค่ะ ดูได้จากบิตคอยน์ก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กับ สองหมื่นแปดพัน ค่ะ กรอบของบิตคอยน์คงไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน กว่าแล้วนะคะ ดิฉันเชื่อว่าบิตคอยน์คงไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ถ้าไม่เจออะไรปัจจัยที่หนักๆจริงๆนะคะ นะ เราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ นะ ก็ยังไม่ดันขึ้นนั่นเองนะ อ่า เรามาดูข่าวนี้ค่ะ นี่คือโปรเจกต์นี้ค่ะ เอ ไอ ค่ะ เพื่อนที่สร้างนะคะ บล็อกนะคะ Block in Entropy ค่ะ ที่สร้างโดยนะคะ ดร.คิมนั่นเองและนะคะ บล็อกนี้นะคะ อยู่ระหว่างการทดสอบทดลองนะคะ ของนะ อ่า พูดง่ายๆก็คือทีม แอล หนึ่ง นั่นเอง แอล หนึ่ง เขาก็มีการแบ่งปันค่ะ ตอนนี้คือตัวอย่างการใช้งานที่น่าทึ่ง น่าตื่นเต้นของ Luna นะคะ และคริปโตของ Luna Burn นั่นเอง นี่คือนะคะ เอ ไอ Block นะคะ Block Block Entropy ที่จะใช้ในเรื่องของการ burn กันเพื่อน และ เอ ไอ ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะสร้างนะคะ เอ็น เอฟ ที การออกแบบต่างๆได้ด้วยนะคะเพื่อนนะ นี่ก็คือมีการเข้าไปทดลองทด ทดสอบกันนั่นเองนะคะ ก็อย่าง ทีม แอล หนึ่ง ก็ไปทดสอบนะคะ ไปทำภาพต่างๆดูนั่นเองนะคะ นี่ก็คือภาพที่เขาไปทดสอบทำระบบดูค่ะเพื่อนนะคะ เป็นตัวอย่างให้เห็นค่ะนะคะ และ ตัวบล็อกนี้ค่ะ จะมาช่วยคำนวณในการ burn และเป็นแผนในเรื่องของการ repeg ในอนาคตค่ะ เป็นแผนที่รองรับการเติบโตของลูน่าในอนาคตค่ะ เรามาดูต่อนะคะนะคะ ท่านนอกจากนี้เขาก็แบ่งปันว่านะคะ ทีม แอล หนึ่ง หัวหน้าโครงการเขาบอกว่าพรุ่งนี้การอัปเกรด Testnet นักพัฒนา DApp กรุณาติดต่อพูดง่ายๆก็คือวันนี้ค่ะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการนะคะอัปเกรดในส่วนของ Testnet ในกลุ่มของ DApp ต่างๆนะคะ จะต้องเข้ามาปรับใช้สัญญาณกับ Testnet นะ สำหรับการทดสอบนะในบล็อกเชนที่กำลังจะอัปเกรดนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการแบ่งปันนอกจากนี้นะคะ ทีมที่ทีมต่างๆค่ะที่มีแพลตฟอร์มเกี่ยวกับนะคะ DApp ต่างๆ ก็กำลังแบ่งปันกันนะคะ ในเรื่องการทดสอบระบบค่ะ เรามาดูต่อค่ะ อย่างท่านนี้ค่ะ ก็เข้าไปโพสต์ค่ะ เข้าไปสร้าง เอ็น เอฟ ที ในบล็อกนะคะ Antobi นั่นเองนะคะ เขาก็แบ่งปันนะคะ นี่เป็นข่าวร้อนเลย ฉันเพิ่งสร้างภาพแมวบนบล็อก Antobi ซึ่งเป็นเครื่องมือสร้าง เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนด้วยบล็อกเชนตัวแรก แมวตัวนี้กำลังลงไปในประวัติศาสตร์ลูน่าเมื่อแมวตัวแรกสร้างขึ้น ฉันจะเปิดการขาย เอ็น เอฟ ที ในภายหลังเพื่อนๆดูนะคะ นี่คือบล็อก บล็อกล็อกนะคะบล็อกพูดง่ายๆก็คือบล็อกแอนโทนี เอ ไอ ที่สร้างโดย นะดรคิมผู้เชี่ยวชาญค่ะนะคะเขาเป็นวิศวกรนะคะ อ่าพูดง่ายๆก็คือนักวิทย์ นักวิทยาศาสตร์ที่ชำนาญเรื่อง เอ ไอ และนี่ก็คือเครื่องแรกที่เขาสร้างหรือไม่นะคะให้กับบล็อกเชนและอยู่ระหว่างทดสอบอยู่นะคะและก็ มีคนไปทดสอบไปทดลองใช้นั่นเองและนี่ก็เป็นแมวตัวแรกหรือไม่ที่เขาสร้างขึ้นมานะคะนะและก็จะทำเป็น เอ็น เอฟ ที และขายต่อไปนั่นเองนะคะนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีๆค่ะที่จะเกิดขึ้นกับ Luna อาจจะเป็นบล็อกเชน เอ ไอ เครื่องแรกหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องไปคิดนะคะตอนนี้กระแส เอ ไอ กำลังมามากค่ะดิฉันเปิดในช่อง YouTube ค่ะ Google ก็เพิ่งจะเริ่มให้มีการใช้ เอ ไอ ค่ะเพื่อนดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆอยู่ในวงการคริปโตคงรู้ข่าวนี้กันดีอยู่แล้วนะคะ Google เพิ่งประกาศให้ใช้ เอ ไอ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะเพื่อนเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ค่ะเพื่อนลองไปสังเกต YouTube นะคะมีให้ทดสอบ เอ ไอ เนี่ยได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะคะให้เราสามารถพูดนะคะ พูดและให้ เอ ไอ ทำงานแทนเราได้ด้วยนะคะเพื่อน ประมาณปีนี้ค่ะปีนี้เลยค่ะ เอ ไอ ค่ะนะเราสามารถทำ YouTube ค่ะให้ เอ ไอ มันพูดแทนเราได้เลยเพื่อนๆแค่เขียนบทให้มันพูดแค่นั้นเองนะคะนี่คือของใหม่สำหรับ YouTube ค่ะนะนอกจากนี้ YouTube ยังมีเรื่อง เอ ไอ ไปใช้กับระบบหลายๆอย่างมากค่ะนะคะในของ Google ก็มีนะคะในเรื่องนะในเรื่องที่ การแปลก็มีค่ะ มีหลากหลากหลายเรื่องเรื่องมากค่ะ มีการแบ่งปันกันใน YouTube นะคะเพื่อนนี่คือโลกของ เอ ไอ นะกำลังจะมาแล้วนะคะเพื่อนเริ่มมีการแข่งขันกันขนาดหนักแล้วนะคะ เอ ไอ ของ Google เอ ไอ ของ Microsoft ค่ะ มันกำลังแข่งขันกันหรือไม่ตรงนี้นะคะ เพราะ Microsoft ค่ะ เอา เอ ไอ เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ดิฉันเชื่อว่า Google เนี่ยก็ไม่ยอมแพ้รีบเข้ามาในปีนี้เช่นเดียวกันนะคะนะเราก็มาดู ฉะนั้นลูน่าเราก็มี เอ ไอ เช่นเดียวกันค่ะนะคะเรามาตามต่อนะคะ ท่านนี้ก็แบ่งปันเช่นเดียวกันเกี่ยวกับ เอ ไอ ค่ะนะเขาบอกว่านะคะ โอ้ข่าวดีลูน่า แอล หนึ่ง ประสบความสำเร็จในการสร้างภาพแมวบนบล็อกนะคะ บล็อกแอนโทบี้ค่ะ ซึ่งเป็นกลไกสร้าง เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนด้วยบล็อกเชนตัวแรกที่ออกแบบมาเพื่อการเผาลูน่านะคะ นี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ ภาพดังกล่าวกำลังจะ พัฒนาเป็น เอส เอ เอส อ่าพูดง่ายๆคือ เอ็น เอฟ ที ในอนาคตค่ะดิฉันเชื่อว่าเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบล็อกนะบล็อกแอนนี่นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม แอล สอง กันเพื่อนบอกก่อนนะคะ เป็นแพลตฟอร์ม แอล สอง ในอนาคต ซึ่งมันสร้าง เชื่อมโยงกับนะบล็อก อ่าบล็อกเชนของ Luna Classic นั่นเอง ซึ่งหมายความว่าในอนาคตเราอาจจะเห็น เอ็น เอฟ ที อาจจะเห็นแพลตฟอร์มของนะแพลตฟอร์ม Metaverse ของ Luna Classic ที่สร้างโดย node ต่างๆได้นะคะนะหรือนะคะทีมนักพัฒนานี้สร้างนะคะ อย่างเช่นด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์คิมก็มีแผนเรื่อง นะเรื่องอะไรรู้ไหมคะ Metaverse ด้วยนะคะเพื่อน ฉะนั้นอนาคตของลูน่าจับตาดูต่อไปค่ะ เราไปต่อค่ะนะข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับ ปริมาณการทำธุรกรรมของลูน่าค่ะ ไม่ได้ตกเลยนะคะเพื่อนแม้ราคาจะ down ลงแต่ธุรกรรมก็มากกว่า สองแสน เค ต่อวันกันเพื่อนนี่ก็คือปริมาณการทำธุรกรรมกลับพุ่งขึ้นนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มเกมนะคะ เขาเริ่มเปิดตัววันนี้แล้วค่ะ เกมแผ่นนี้ค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก็นะคะผ่านการอนุมัติของชุมชนนั่นเองให้สามารถเปิดผ่านบล็อกเชน Luna Classic ได้นะคะนะซึ่งกระบวนการของเขาก็ต้องมีการอัปเดตนะคะ ก็ต้องติดต่อกับ แอล หนึ่ง นั่นเองสำหรับทดสอบระบบและก็เปิดนะคะ วันนี้เขาประกาศการเปิดตัวแพลตฟอร์มของเขานั่นเองก็คือวันนี้นะคะ ก็จะมีการเริ่มเปิดตัวนะคะเพื่อนเขาบอกว่าตารางก่อนหน้านี้เพื่อทดสอบปัญหาบอก เล็กน้อยหากพบปัญหานะคะ เขาก็จะแก้ไขให้ทันนั่นเองนะคะ ดิฉันเชื่อว่าวันนี้ที่เขาเปิดเป็นการเปิดเพื่อทดสอบระบบนั่นเองนะคะ เรา มาดูต่อค่ะนี่คือข่าวของ Terra Label นะคะเขาก็ประกาศเช่นเดียวกันเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการอัปเดตนะคะบล็อกเชนและก็อัปเดตนะคะอัปเกรดนะแพลตฟอร์ม แอล สอง ต่างๆ ซึ่งกระเป๋าเงิน Rebel Station ก็เป็นแพลตฟอร์ม แอล สอง เช่นเดียวกัน ซึ่งเขาก็มีการประกาศในเรื่องของการอัปเดต และการปรับเปลี่ยนโหมดใหม่นั่นเองนะคะ ในวันที่หนึ่งมิถุนาก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ เขาก็จะมีการอัปเดตนะคะเพื่อนและก็นะอ่าก็มีการแจ้งชุมชนสำหรับการเตรียมสถานที่สำหรับนะในการโพสต์นะข้อมูลและก็นะพวกเขาบนฟอรัมของเรานะคะพูดง่ายๆก็คือนี่ก็คือหน้าตาสิ่งที่สามารถมาโพสต์มาติดต่อหรือสื่อสารข้อความในบล็อกของพวกเขานั่นเองก็มีการอัพนะคะเราไปดูข่าววิเคราะห์ค่ะข่าวนี้พูดถึงนะคะ Terra Classic ค่ะ Luna เทียบเมื่อจะนะเทียบเท่ากับ Luna สองจุดศูนย์ และ Cosmos อัปเกรดหรือไม่นี่คือวันที่นะคะวันที่ล่าสุดที่จะต้องมีการแก้ไขพูดง่ายข่าวนี้ค่ะเขาก็มีการวิเคราะห์ว่าการอัปเกรดครั้งนี้จะทำให้ Luna เทียบเท่ากับ Luna เวอร์ชันสอง และ Cosmos เอ่อ Cos Cosmos ได้หรือไม่นะคะเครือข่าย Terra ซึ่งประสบปัญหาตั้งแต่ล่มสลายเราจะเห็นนะคะเมื่อปีที่แล้วพฤษภานั่นเองและตอนนี้กำลังจะอัปเกรดเพื่อเปิดตัว Luna Classic แล้วนะคะเพื่อนการอัปเกรดครั้งนี้ก็คือการฟื้นฟูและการเปิดตัวแบบนะให้ใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะคะนะดิฉันเชื่อว่ามีการเปิดตัวเนี่ย Luna ก็อาจจะไม่ใช่แค่เหรียญมินแล้วนะคะมันก็จะเป็น Luna ที่เปิดให้ใช้ประโยชน์มากกว่ามินปกติแล้วนะคะเพื่อนเครือข่ายมีความคืบหน้าใหม่ในการบรรลุเป้าหมายเนื่องจาก แอล หนึ่ง นะคะได้ดำเนินการขั้นตอนในการดำเนินการ วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ที่รู้จักกันในชื่อของอัปเกรดนั่นเองนะอ่า คอส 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 วอร์ม นะคะ วอร์ม นะคะควรสังเกตว่าการอัปเกรดนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ Luna มีความเทียบเท่ากับ Luna นะคะเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ และ Cosmos นะคะบล็อกเชนนะคะการแก้ไขแผนงานไตรมาสที่สองที่พึงเปิดตัวแสดงให้เห็นว่าทีม แอล หนึ่ง ได้เลื่อนวันอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน วี สองจุดหนึ่งศูนย์ ตามรายงานของนะคะผู้จัดการโครงการนั่นเองในทวิตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการย้ายวันที่วางจำหน่ายจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนาเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการทดสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอัปเกรดและการประกันคุณภาพค่ะ ในทวิตเดียวกัน นะ Luna Burn Burn Army ค่ะ ผู้จัดการโครงการ แอล หนึ่ง เปิดเผยว่าเมื่อปล่อย Testnet สำเร็จในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมข้อเสนอการอัปเกรดจะถูกสร้างขึ้นและเปิดให้ลงคะแนนหลังจาก เจ็ด วันนะคะ นี่ก็คือข้อมูลใน Twitter ที่เขาแบ่งปัน ทีมมุ่งมั่นไปที่การ อัปเกรดเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งศูนย์ และการทดสอบสัญญาณอัจฉริยะก็เป็นไปได้ด้วยดี กำหนดการอัปเกรดเครือข่ายทดสอบนะคะ ซ้อมสำหรับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงตอนเช้านะคะ หลังจากการอัปเกรดสำเร็จบนเครือข่ายทดสอบในวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เราจะสร้างและโพสต์ข้อเสนอการอัปเกรดและเปิดให้โหวตอีก เจ็ด วันหลังจากนั้นการอัปเกรดสำหรับความเทียบเทียบเท่ากันได้รับการกำหนดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ค่าคอมมิชชั่นสำหรับตัวตรวจสอบความถูกต้องขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการพัฒนาและกำลังอยู่ระหว่างการทดสอบและกำลัง ตั้งเป้าที่จะรวมไว้ในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ในวันที่ สิบสี่ พูดง่ายๆก็คือนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนนะ วันนี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เขาจะทดสอบระบบก่อนนะ ในสัญญาณอัจฉริยะค่ะ กำหนด อัปเกรดเครือข่ายทดสอบซ่อมสำหรับวันนี้ค่ะ เมื่อทดสอบเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเปิดนะคะ เปิดโหวตนะคะ ให้นักลงทุนไปโหวตภายใน เจ็ด วันค่ะ ในโหวตก็คือโหวตสำหรับการอัปเกรดเทียบเท่ากับ Luna เวอร์ชันสองค่ะ เมื่อ ผลโหวตออกมาก็จะ อัปเกรดเปิดเปิดตัวประมาณวันที่ สิบสี่ มิถุนาเป็นวันที่แน่นอนนั่นเองนะคะ รวมถึงค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ เพื่อนนี่ก็คือนะ นอกจากนี้หวังว่าทุกคนจะมีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมขอให้คุณพบกับความสำเร็จนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขามีทวิตไว้นั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งการอัปเกรดคือการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมผู้ตรวจสอบความถูกต้อง แม้ว่าตัวตรวจสอบความถูกต้องบนเครือข่าย Luna Classic จะมีอิสระในการตั้งค่า ตัวเลือกตัวตรวจสอบความถูกต้อง แต่ทีมงานต้องการบังคับใช้อัตราค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้แน่ใจว่าเครือข่ายมีความยุติธรรมและปลอดภัยนะคะ นี่ก็คือข่าวสารค่ะ ฉะนั้นค่ะ อัปเกรดจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือในวันที่ สิบสี่ ค่ะ เรามาดูบทวิเคราะห์นี้ค่ะ เป็นการวิเคราะห์ราคาค่ะ เรามาดูนะคะ บทวิเคราะห์นี้พูดถึงการวิเคราะห์ Terra Classic เมื่อแยกตัวออกจากขาขึ้นล่าสุดในตลาดค่ะ ราคายังคงอยู่ในช่วงพักตัวค่ะ เราเห็นอยู่แล้วนะคะว่า sideway ออกข้างนั่นคือการพักตัว ราคาเหรียญบนแบบนี้สะท้อนระหว่างเครื่องหมายค่ะ ถ้าจะวิ่งก็คงวิ่งไม่แรงกันเพื่อน ก็วิ่งอยู่ในกรอบนั่นเองก็คือ ศูนย์ สี่ ตัว เก้า สี่ และ ศูนย์ สี่ ตัว แปด สอง มันจะวิ่งอยู่ในกรอบของมัน ในช่วงสองสัป สองสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งบ่งชี้ถึงการสร้างช่วงแคบๆ ดังนั้นการฝ่าวงล้อด้านใดด้านหนึ่ง จากช่วงนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อผลักดันนะคะอาคอยนี้ออกจากขั้นตอนการรวมฐานนะคะ ราคารายวันก็คงอยู่ที่นะคะ ศูนย์สี่ตัวนะ ถ้ามันจะวิ่งรายวันในแต่ละวันมันก็คงยังคง ไซด์เวย์ออกข้างพักตัวก็คงวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะคะเพื่อนการฝ่าวงล้อขาขึ้นแนวต้านก็คือ ศูนย์สี่ตัวเก้าสี่ อาจกระตุ้นให้ผู้ซื้อท้าทายอุปสรรคสำคัญของรูปแบบนี้ ปริมาณการซื้อขายระหว่างวันในเหรียญลูน่าอยู่ที่ สิบแปดจุดแปด ล้าน ซึ่งบ่งชี้ขาดทุนนั่นเอง พูดง่ายก็คือราคามันค่อนข้างน้อย แรงขายแรงซื้อไม่เยอะค่ะ ตอนนี้ก็อ่อนค่าลงมา ค่อนข้างเยอะมากค่ะ ก็คือพูดง่ายก็คือ นะ คนขายก็น้อยลง คนซื้อก็น้อยลงประมาณนั้นนะคะ เรามาดูต่อตามเวลาปัจจุบันเหรียญเทอร่านะคะ ซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์สี่ตัวแปดหกสาม และยังคงแกว่งตัวอยู่ในช่วงแคบๆ แม้จะได้รับแรง ผลักดันเชิงบวกจากความเชื่อมั่นของตลาดที่กว้างขึ้นแต่ราคาลูน่ายังคงอยู่ด้านด้านข้าง ซึ่งบ่งชี้ว่าผู้ซื้อขาดความมุ่งมั่นในการชุมนุมต่อไปยิ่งกว่านั้น เนื่องจากเหรียญเทอร่าคลาสสิกยังอยู่ในภายใต้แนวโน้มขาลงราคาจึงมีแนวโน้มที่จะลดลงทะลุแนวรับ ศูนย์สี่ตัวแปดสอง ดอลลาร์ การพังทลายนี้จะช่วยเพิ่มโมเมนตัมการขาย พื้นพื้นฐานและนำและทำให้ อาคอยลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ศูนย์สี่ตัวเจ็ด นะคะ ในทางตรงกันข้ามการทะลุเหนือแนวต้านค่ะ ศูนย์สี่ตัวเก้าสี่ ดอลลาร์ อาจทำให้ราคาสูงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะถึงแนวต้านที่สำคัญค่ะ ราคาลูน่าจะเรียกคืนนะคะเพื่อน ก็คือ ไปที่ศูนย์ลดศูนย์ไปหนึ่งตัวเหลือหนึ่ง ศูนย์ สามตัวหนึ่งได้หรือไม่นะคะ ต้องจับตาดูนะคะ เพราะวันประมาณวันที่สองจะมีการเผาของ Binance ค่ะ มันจะช่วยดันราคาขึ้นให้มากหรือไม่ เพราะมีอัตราภาษีใหม่นะคะ เพื่อนอัตราภาษีใหม่ก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง มันจะช่วย ดัน ให้ราคาดีดขึ้นระดับไหนเราต้องจับตาดูในวันที่สองค่ะ สำหรับลูน่า เพื่อเริ่มต้นการฟื้นนะ พูดง่ายก็คือพึ่งเริ่มต้นฟื้นตัว ที่เป็นขาขึ้นนั้นจำเป็นต้องทำลายแนวต้านนะคะ รูปแบบเหลี่ยมการฝ่าลงล้อมนะคะ ส่งสัญญาณการเริ่มตัวกับตัวค่ะ แนวโน้มและอาจกระตุ้นฟื้นตัวที่สำคัญนะคะ ตามระบบนั่นเองการชุมนุมหลังการฝ่าวงล้อม นะคะ อาจไปถึงเป้าหมายที่ ศูนย์ สามตัวหนึ่ หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะคะเพื่อนมันจะเป็นไปได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนถ้าสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดต้องขออภัยใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกด ไลค์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจให้กับดิฉันทำคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาติดตามและฟังทุกคลิปนะคะแม้กระทั่งดิฉันอ่านภาษาไทยผิดภาษาอังกฤษไม่ถูกต้องเพื่อนๆก็มาตามทุกนะ ทุกคลิปคอมเมนต์นะคะนะแม้บางท่านก็อาจจะมี ภาษาแนะนำบ้างดิฉันก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะบวกลบก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ